คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี อาจจะไม่ต้องรับผิดชอบในการชดใช้เงินในโครงการรับจำนำข้าว หมื่นกว่าล้านดังที่ ศาลปกครองได้เขียนไว้ในคำพิพากษา สาเหตุเนื่องจากว่า เมื่อได้พิเคราะห์จากคำพิพากษาของศาลปกครองและคำชี้แจงของศาลปกครองแล้ว นะครับศาลปกครองบอกว่าศาลไม่ได้บังคับให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นชำระเงินหมื่นกว่าล้าน นะครับเพียงแต่จำกัดเพดาน นะว่าถ้ากระทรวงการคลังจะเรียกในกรณี G2G นั้น นะเรียกได้ไม่เกินหมื่นกว่าล้าน ส่วนในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวตามคำสั่งของกระทรวงการคลังที่สั่งลงไปแล้วนั้นอันนี้ถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย นั่นก็หมายว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นไม่ต้องชดใช้ใดๆทั้งสิ้น ประเด็นก็คือว่า ถ้าคุณยิ่งลักษณ์จะรอดในเรื่องนี้จะทำอย่างไร คือเมื่อศาลปกครองสูงสุดไม่ได้บังคับ นะครับเพียงแต่ว่าขีดเส้นไว้แต่ว่าในเชิงวิชาการก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะว่าการไปขีดเส้นโดยที่ยังไม่มีประเด็นในการวินิจฉัยนั้นทำได้หรือไม่แต่เอาละ แต่เมื่อคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยยังไงมันก็เป็นไปตามนั้น จากนี้ไปนะครับ ทางกระทรวงการคลัง ถ้าเห็นว่าความเสียหายมันยังเกิดขึ้นอยู่จากโครงการ G2G ก็อาจจะต้องตั้งคณะกรรมการพิจารณาความรับผิดในทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในชั้นการพิจารณาความรับผิดในทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นเนี่ยนะครับ อาจจะต้องมาพิจารณาว่าความเสียหายเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพราะ สมัยที่มีการฟ้องกัน ตอนนั้นนะ กระทรวงการคลังอาจจะมองว่ามีความเสียหาย แต่หลังจากนั้นนะครับมีการขายข้าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะมีการขายข้าวไป นะครับก็ได้เงินจำนวนไม่น้อย เพราะฉะนั้นในการพิจารณาของคณะกรรมการในความรับผิดในทางละเมิด จะต้องเอาเรื่องนี้ นะไปพิจารณารวมด้วย นะครับไม่ต้องไปยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่อะไรต่อศาลปกครองนะครับ ก็ไปต่อสู้กันในชั้นตั้งคณะกรรมการ พิจารณาความรับผิดในทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งอาจจะเป็นคำสั่งกระทรวงการคลัง หากชี้แจงตรงนั้นได้ ว่าที่ศาลปกครองขีดเส้นว่าถ้าจะเรียกไม่เกินหมื่นล้านแต่มาดูความเสียหายหลังจากที่ประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปแล้ว รัฐบาลนี้ได้มีการขายข้าว และได้เงินมากกว่าความเสียหาย ที่กล่าวอยู่ในขณะนั้นเพราะขณะนั้นมันยังไม่ได้ระบายข้าวยังไม่ได้ขายข้าวก็มองว่าขาดทุน และสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาไปตีราคาข้าวในราคาที่ต่ำมาก ทั้งๆที่ข้าวไม่ได้เน่า ถ้ามันเน่าแล้วสมัยคุณภูมิธรรมมันจะขายแพงได้ยังไงล่ะครับ ถูกไหมฮะ มุมนี้คือมุมที่สามารถให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นไม่ต้องรับผิดใน ทางละเมิด นะฮะที่จะต้องชดใช้เงินให้กับรัฐหรือกระทรวงการคลัง เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสครับ นะสมมติว่ามีการตั้งคณะกรรมการพิจารณาเรื่องนี้แล้ว กระทรวงการคลังยังมีคำสั่ง แต่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเห็นว่าคำสั่งกระทรวงการคลังก็ยังไม่ชอบ นะไปบอกว่าโอ้ยต้องจ่ายอีกหมื่นกว่าล้านแต่ดูความเสียหายแล้วมันไม่ถึงหรือมันไม่มี คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ยังสามารถนำคดีขึ้นสู่ศาลปกครองเพื่อโต้แย้งคำสั่งของกระทรวงการคลังได้อีกครับ นะยังจะต้องขึ้นศาลปกครองกลางศาลปกครองสูงสุดอีก แต่ถ้าพิจารณาโดยเหตุโดยผลนะ ผมว่า ตอนที่ศาลใช้ดุลพินิจนั้นเป็นข้อเท็จจริงเก่า นะข้อเท็จจริงเดิมสมัยประยุทธ์จันทร์โอชา นะแน่นอนครับ เขาบอกคำสั่งประยุทธ์คำสั่งกระทรวงการคลังสมัยนั้นไม่ชอบ เพราะมันเป็นยุคปฏิวัติรัฐประหาร นะครับขนาดพยานไปให้เรื่องจำนำข้าวยังบอกว่าใครไปเป็นพยานไม่ต้องรับผิดมันไม่มีกฎหมายใดที่เขาเขียนมาอย่างนั้นนะครับถ้าเท็จมันก็ผิดถ้าจริงมันก็ไม่ผิดแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาออกคำสั่งแบบนั้น ข้อเท็จจริงเดิมนะครับก็คือข้อเท็จจริงเดิม แต่ข้อเท็จจริงใหม่จะต้องนำราคาข้าวที่สมัยคุณภูมิธรรมจำหน่ายออกไป มาคิดรวมกัน สรุปแล้วนะครับ มันเสียหายจริงหรือไม่ นะครับถ้า มันไม่เสียหาย ก็ไม่ต้องรับผิด เพราะหลักความรับผิดในทางละเมิดนั้นนะครับมาตรา 420 นั้นเนี่ยนะครับ จะต้องชดใช้ความเสียหายตามความเป็นจริง ไม่ใช่อยู่เพดานหมื่นกว่าล้านอย่างที่ศาลปกครองได้วินิจฉัยไว้ ความจริงเสียหายเท่าไหร่ก็เท่านั้น หรือถ้ามันไม่เสียหายก็ไม่ต้องรับผิด ครับงานนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ ก็อย่าไปกังวลมาก นะเพราะว่า ถ้าไปคำนวณใหม่ณเวลานี้ผมเชื่อว่ามีกำไร นะครับแล้วก็ในรัฐบาลเขาก็มั่นใจแล้วว่า นะครับเห็นไหมล่ะข้าวนี่เขาขายมีกำไรไม่ใช่เน่าเหมือนสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไปกล่าวหาว่าข้าวเน่า ทั้งนั้นนี่ข้าวมันไม่ได้เน่า เขายังกล่าวหาด้วยซ้ำไปว่าการไปกล่าวหาว่าข้าวเน่าเพื่อจะเอื้อผลประโยชน์ต่อพ่อค้าที่ประมูลในขณะนั้นเขามองไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ความจริงแล้วคนที่รับผิดในความเสียหายมันน่าจะเป็นประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยซ้ำไปนะคุณเอาข้าวดีไปขายเป็นข้าวเน่าเนี่ยจริงหรือเปล่าฮะ แต่ต้องมาผลักภาระให้กับรัฐบาลนี้ก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ทางรอดของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะในมุมของผมนะในฐานะนักกฎหมายก็คือไม่จำเป็นต้องมายื่นคำร้องใดต่อศาลปกครองหรอกครับ นะก็ไปต่อสู้กันในชั้นตั้งคณะกรรมการในความรับผิดในทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐของกระทรวงการคลัง ซึ่งจะต้องมีการตั้งขึ้นมาใหม่หรือ แต่หากว่ากระทรวงการคลังมองแล้ว นะไม่จำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการเลย นะเพราะ มันไม่มีการขาดทุนหรือไม่มีความเสียหายที่เกิดขึ้นในเรื่องของข้าว G2G ก็ไม่จำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการในความรับผิดในทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ เพราะมันไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น ก็ไม่ต้องตั้งนะครับ ถ้าหากไม่ต้องตั้ง แล้วก็อธิบายด้วยตัวเลขกันได้นะครับ ยังมีกำไรด้วยซ้ำไป คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็พ้นความรับผิดในเรื่องนี้ ครับฝากประเด็นข้อกฎหมายกันนะสำหรับทุกๆท่านนะครับ เรื่องของคำสั่งทางปกครอง เป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายปกครองนะมันสามารถรับผิดทางปกครองได้ แต่ต้องเกิดความเสียหายขึ้น เมื่อใดไม่เกิดความเสียหาย จะไม่ให้เขารับผิดไม่ได้ครับ ครับจำนงชัยมงคลไปแล้วครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ